เปิดเลขเด็ดคนดังเน้นๆปังๆงวดนี้มีใครรีบตามซอง ไม่ปล่อยให้เหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต้องรอนานสำหรับการลุ้นผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้ ที่คอหวยทั้งหลายพากันส่องกันซูมเลขเด็ดคนดังทั้งในและนอกวงการบันเทิง แต่ว่าจะมีใครบ้างต้องไปดูกันค่ะ เริ่มกันที่ นักร้องหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ที่แฟนๆรู้ดีว่าเป็นอีกหนึ่งดาราที่ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหนทำอะไร แฟนๆก็ตีไปไกลกลายเป็นเลขเด็ดตลอด แต่ที่พีคกว่านั้นคือเข้าเต็มๆแทบทุกงวด อย่างล่าสุดเจ้าตัวป่วยอาหารเป็นพิษต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาล แฟนๆก็ไม่พลาดส่องเลขเด็ดในห้องพักที่เป็นเลข 07 แถมหนุ่มมิวยังชู2นิ้ว งานนี้ต้องมี 072 แน่ๆ ฟากของภรรยาสุดแซ่บอย่างปุ้มปุ้ยพรรณทิภาที่ล่าสุดต้องยกตำแหน่งเมียสายเปย์ควักกระเป๋าถอยรถหรูให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์กับสามีหนุ่มกวินดูวาน งานนี้แฟนๆจะพลาดได้ยังไงส่องเลขทะเบียนป้ายแดงแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบที่เห็นเป็นเลข 8585 จะมาไหมให้คุกกี้ทำนายกัน ปิดท้ายที่เจ้าแม่หวยคนล่าสุดที่แฟนๆอวยยศให้สำหรับสาวปรางทิพย์ที่ต้องบอกเลยว่าออกมาบอกใบ้แนวทางเลขเด็ดทุกงวดและเข้าทุกงวดจนแฟนๆเลิฟเลย และสำหรับงวดนี้เจ้าตัวก็ไม่รอช้าปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ลุ้นแล้วเป็นเลข 024 515 และ 89